สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและให้ความกรุณาช่วยดูโฆษณาให้นะครับ ชวนชมหนึ่งคันนะครับ คันนี้ต้องเป็นรุ่นคุณปู่นะครับ ชวนชมเลยครับ Honda Civic EF นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ดูแบบแนวคลาสสิกนะครับ ใครหาไว้ใช้งานราคานี้ครับ จัดไป หกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ใครสนใจไปดูรถทดสอบขับได้เลยนะครับ อยู่แถวทุ่งครุนะครับ ต้องบอกว่าถ้าชอบนะ รีบหน่อยนะครับ และถ้าใครทุนน้อยจริงๆนะครับ เน้นรถไปใช้งาน ไม่เอาล้อนะครับ ใช้ล้อเดิมก็เหลือ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ โอ้โห โปรโมชั่นแบบนี้หาได้ที่ไหนครับ รถทรงนี้สวยๆนะครับ ใครเน้นหาไว้ใช้งานนะครับ รับรองไม่น่าจะผิดหวังนะครับ ไปสตาร์ทเครื่องติดขับดูน่าจะรู้ได้เลยครับ นี่นะครับ Auto นะครับ ไม่ใช่กะโหลกกะลา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ นี่เกียร์แบบนี้จัดไปเลยนะครับ ภายในสวยสมบูรณ์ดูแลมาอย่างดีครับ เรียกว่าถ้าใครชอบแนวนี้หรือหารถไว้ใช้งานนะครับ ผมว่าคันนี้ไม่น่าจะผิดหวังนะครับ ไปเช็คดูก่อนนะครับ ตรวจสอบดูได้ หาข้อมูลอะไรก็มีครับในส่วนของ อี เอฟ Club นี่แหละครับ ใน Honda Civic Club เนี่ยครับ มีคนเล่นครับ รับรองท่านน่าจะเอาไปใช้งานได้ครับ ตอนนี้เห็นสภาพก็ตีว่าน่าจะใช้งานได้ครับ ตามที่แจ้งเขาบอกว่าใช้งานได้ปกตินะครับ รถสมบูรณ์มากๆครับ เป็นรถของเขาเอามาเทิร์นไว้ที่เต็นท์นะครับ นี่นะครับ ถ้าท่านมีทุนท่านก็เอาล้อไปด้วยนะครับ แบบนี้ก็ หกหมื่นเจ็ดพัน ครับ ถ้าไม่ต้องการล้อก็ใช้แบบเพียวๆก็ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ครับ ไปเจรจาต่อรองนะครับ นี่ยังไม่ได้รวมเจรจาต่อรองนะครับ ก็เป็นไปตามการค้าขายนะครับ เขาก็ตั้งไว้เราก็ต่อนะครับ เจอกันตรงไหนได้ก็จัดนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครหารถไปใช้งานแนวคุณปู่นี่ก็น่าสนใจนะครับ ทรงสวยสภาพดีแบบนี้ก็น่าจัดครับ เอาไปใช้งานขับ นึกว่ามอเตอร์ไซค์แบบนี้ยังคุ้มกว่าเลยนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปไหนก็ได้นะครับ ลองคำนวณดูนะครับ ถ้าชอบพิจารณาดูได้เลยสำหรับผมทำหน้าที่นำเสนอ มีบางท่านถามว่าท่านก็นำเสนอพูดได้สิครับ ก็ผมนำเสนอแล้วก็ชี้เป้าครับ มีบางคนถามว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ผมจะรับผิดชอบอะไร ผมบอกแล้วผมทำหน้าที่ชี้เป้าจ้า นี่นะครับ ใครสนใจจริงเน้นให้โทรเจรจานะครับ ไปทดสอบขับได้เลย